สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ คลิปนี้มาดูกันนะครับว่าระบบเลเวลโลกเนี่ยมันคืออะไรนะครับ คือเกม Ragnarok X Generation เนี่ยครับจะมีระบบที่แตกต่างไปจาก Ragnarok เวอร์ชันอื่นๆนะครับ ก็คือระบบเลเวลโลกหรือ World Level นั่นเองนะฮะ ตัวเลเวลโลกเนี่ยก็คือเลเวลเฉลี่ยของคนทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับที่นำมารวมกันแล้วก็หารเฉลี่ยนะฮะว่าเลเวลของคนส่วนใหญ่ของเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับในช่วงวันแรกๆของการเปิด Closed Beta นะครับ ผมจำได้ว่าช่วงแรกเนี่ยเลเวลโลกอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะฮะ แล้ววันต่อมาก็ขึ้นเป็นประมาณ สามสิบ นะครับ ซึ่งการที่มีเลเวลโลกเนี่ยทำให้คนที่มีเลเวลเยอะๆเนี่ยจะโดนปรับลด อี เอ็กซ์ พี ลงนะครับ ส่วนคนเลเวลน้อยกว่าเลเวลโลกมากๆเนี่ยก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นนะฮะ มาดูคำอธิบายกันนะครับ ก็คือคนที่จะได้รับผลกระทบจากเลเวลโลกเนี่ยจะต้องมี base level ตั้งแต่ สามสิบห้า ขึ้นไปนะฮะโดยจะมีการเปรียบเทียบระหว่างเลเวลของตัวละครเรานะครับกับค่าเฉลี่ยของคนทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่ง อี เอ็กซ์ พี ที่โดนปรับลดหรือปรับเพิ่มนะครับก็คือ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้จากการตี monster เท่านั้นนะฮะจากการทำ quest ต่างๆเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเมื่อ base level ของเราเนี่ยต่ำกว่าเลเวลโลกสามเลเวลนะฮะทุกๆหนึ่งเลเวลที่ต่ำกว่านะครับจะได้รับโบนัส อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นเลเวลละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หรือในทางกลับกันนะครับถ้า base level ของเราเนี่ยสูงกว่าเลเวลโลกนะครับเกินสามเลเวลขึ้นไปเนี่ยทุกๆหนึ่งเลเวลเนี่ยก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งเลเวลนะฮะ พูดแบบนี้อาจจะงงนะครับเดี๋ยวไปยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ มาดูช่วงนี้นะครับผมตี Monster Hall อยู่ที่ Hidden Temple นะฮะ เลเวลโลกเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า นะครับแล้วตัวผมอยู่ที่เลเวลสามสิบเก้า นะฮะก็เลยทำให้โดนปรับลด อี เอ็กซ์ พี ลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็คือเลเวลโลกอยู่ที่ สามสิบห้า ใช่ไหมครับบวกไปสามเลเวลก็คือ สามสิบแปด นะครับถ้าเราเลเวลสามสิบแปด อยู่นะครับก็ยังได้ อี เอ็กซ์ พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะฮะแต่พอเลเวลสามสิบเก้า เนี่ยมันจะโดนปรับลด สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวลนะครับถ้าเราเลเวลสี่สิบเราก็จะโดนปรับลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าโดนปรับลดจริงหรือเปล่านะครับผมเลเวลสี่สิบ แล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ โบนัส อี พี ตอนนี้เหลือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะโดยปกติแล้วมันต้องเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือตามมาตรฐานตามปกตินะฮะ ทีนี้มาลองอธิบายเป็นไทม์ไลน์กันดูนะครับสมมุติว่าเลเวลโลกเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบ นะครับถ้าคุณเลเวลสามสิบเจ็ด หรือว่าเลเวลสี่สิบสาม นะครับก็ยังได้ อี เอ็กซ์ พี ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับเพราะว่าห่างจากเลเวลโลกเนี่ยแค่สามเลเวลนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับถ้าคุณเลเวลสี่สิบสี่ นะครับคุณจะเสีย อี เอ็กซ์ พี ไปนะครับจะเหลือ อี เอ็กซ์ พี แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะเลเวลตัวละครของคุณเนี่ยมากกว่าเลเวลโลกเกินสามเลเวลนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับถ้าคุณเลเวลต่ำกว่าเหลือ สามสิบหก นะครับก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากว่าเลเวลต่ำกว่าเลเวลโลกสี่เลเวลนั่นเองนะฮะและหลังจากเลเวลสามสิบหก ลงไปนะครับก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นอีกเลเวลละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเช่นเลเวลสามสิบห้า นะฮะก็จะรับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะเดียวกันครับยิ่งเลเวลสูงกว่าเลเวลโลกมากๆเนี่ยก็จะเสีย อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วการที่มีเลเวลโลกเข้ามาเนี่ยมันมีผลกระทบอย่างไรต่อการเก็บเลเวลของเราหรือการฟาร์ม monster ของเรานะครับ ทีนี้ก็เลยนำมาบริหารกันได้นะครับ ถ้าเลเวลโลกเนี่ย สามสิบห้า ใช่ไหมครับ แล้วตัวผมเลเวล สามสิบเก้า นะครับ ถ้าผมกำลังทำ quest board อยู่เนี่ย ผมจะได้ EXP ทั้งหมด หนึ่ง ล้าน EXP นะครับ ถ้าส่ง quest board ครบ สิบ อันเนี่ย จะได้ EXP ทั้งหมด หนึ่ง ล้านนั่นเองนะฮะ ซึ่งจะทำให้ผมเลเวลขึ้นไปเป็นเลเวล สี่สิบ เลยนะครับ ซึ่งถ้าผมเลเวลขึ้นไปเลเวล สี่สิบ เลยเนี่ย ก็จะโดนปรับลด EXP ลงเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นก็เลยเป็นการ manage นะครับว่าเรายังไม่ควรรีบส่ง quest board ในช่วงนี้นะครับ เราควรจะไปฟาร์มก่อนนะครับ ฟาร์มเรื่อยๆก่อนนะครับ กับ monster ธรรมดาทั่วๆไปก่อนก็ได้นะฮะ แล้วก็รอเวลาที่เลเวลโลกเนี่ยจะปรับเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะ ทีนี้มีคำถามว่าแล้วเลเวลโลกเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งจากที่ผมสังเกตเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตอนเวลาบ่ายโมงนิดๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับผมเลเวล สี่สิบ นะฮะ ผมได้ EXP โบนัสเนี่ยอยู่แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วเลเวลโลกเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า นะฮะ เดี๋ยวมาดูตอนบ่ายโมงกันนะครับว่ามันจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ บ่ายโมงแล้วนะฮะ ปรากฏว่าไม่เปลี่ยนนะครับ ตอนแรกผมก็งงอยู่นะครับว่าเอ้ยทำไมบ่ายโมงแล้วยังไม่เปลี่ยนนะฮะ อาจจะมีเศษนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยรออีกแป๊บหนึ่งแล้วก็เปิดอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะเลเวลโลกขึ้นมาเป็นที่เลเวล สามสิบแปด แล้วนะครับ จากเมื่อกี้เลเวล สามสิบห้า นะฮะ ก็เลยทำให้ EXP โบนัสตอนนี้ผมได้กลับมาเป็นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ต่อไปก็ต้อง manage ว่าเราจะไม่เลเวลเกิน สาม เลเวล ก็คือจะพยายามอย่าให้เลเวลเกิน สี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ ไม่งั้นจะโดน EXP ลดลงนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็มาอธิบายให้ฟังกันนะครับว่าเลเวลโลกของเกม Ragnarok X Generation เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ จะได้ไปบริหารกันนะครับว่าเราควรเก็บเลเวลไม่ควรไวเกินไปนะฮะ รวมถึงคนที่มาเล่นที่หลังเนี่ยก็จะได้อานิสงส์จากตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือจะได้โบนัส EXP ทำให้ไล่ตามคนอื่นได้ทันนะครับ ก็เป็นระบบที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ